รู้ไหมครับว่าในทุกๆ ธุรกรรมของ Bitcoin เนี่ย มันมีตัวเลขเล็กๆ ตัวหนึ่งซ่อนอยู่ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก มันคือ field ที่ชื่อว่า Sequence ครับ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกความลับของมันกัน เอ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ที่เจ้าตัวเลขตัวเดียวเนี่ยนะ มันทำหน้าที่ได้ทั้งเร่ง speed แล้วก็เหยียบเบรกธุรกรรมบิตคอยน์ได้ในเวลาเดียวกัน ฟังดูขัดกันสุดๆ เลยใช่ไหมครับ มาครับ มาหาคำตอบกัน โอเค มาเริ่มกันที่หน้าที่แรกของมันก่อนเลย ในฐานะตัวเร่งครับ ซึ่งเจ้านี่เนี่ย มันคือตัวช่วยแก้ปัญหาโลกแตกของคนที่ทำธุรกรรมบิตคอยน์เลยนะ R B F หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า Replace by Fee เนี่ย มันคือทางออกของปัญหาธุรกรรมติดแหงก อยู่ในที่ที่เรียกว่า Mempool ครับ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราส่งของแล้วจ่ายค่าส่งถูกไปหน่อย พัสดุเราก็เลยถูกดอง ไม่มีใครอยากมาส่งให้ R B F นี่แหละครับ คือเครื่องมือที่เข้ามาบอกว่า เฮ้ย ฉันยอมจ่ายเพิ่มนะ ส่งของให้ฉันด่วนอะไรทำนองนั้นเลย แล้วมันทำงานยังไง ง่ายมากครับ พอธุรกรรมเรามันติดใช่ไหมครับ คนส่งก็แค่สร้างธุรกรรมอันใหม่ขึ้นมาเลย ใช้เหรียญชุดเดิมเป๊ะๆ แต่รอบนี้อัดค่าธรรมเนียมให้สูงขึ้นไปอีกเพื่อล่อนักขุด และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือต้องส่งสัญญาณบอกทั้งเครือข่ายด้วยว่าไออันเก่าน่ะยกเลิกได้เลยนะ เอาอันนี้แทน และไอการส่งสัญญาณที่ว่าเนี่ยมันทำยังไง ไม่ต้องตะโกนบอกใครครับคำตอบมันอยู่ในตัวเลข sequence นี่แหละ แค่เราไปตั้งค่ามันให้ต่ำกว่าค่าสูงสุด คือน้อยกว่า ศูนย์ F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  E นิดหนึ่ง ตามที่ B I P หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขากำหนดไว้นะครับ แค่นี้เอง เหมือนเราชักธงขึ้นเสา ประกาศให้ทุกคนใน network รู้เลยว่า ธุรกรรมนี้ฉันพร้อมให้โดนแทนที่แล้วนะ เอาละครับ เมื่อกี้เราพูดถึงคันเร่งไปแล้วใช่ไหมทีนี้มาถึงจุดที่มัน peak เลยครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ field ตัวเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย มันพลิกบทบาทมาเป็นตัวเบรกได้ยังไง คือทำหน้าที่ตรงกันข้างแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ จากที่เคยเป็นแค่ตัวเร่งเฉยๆ เจ้า Field Sequence เนี่ย มันถูกอัปเกรดความสามารถใหม่เข้าไป ตามข้อเสนอที่เรียกว่า B I P หกสิบแปด ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า relative time locks หรือพูดง่ายๆก็คือตัวล็อกเวลานั่นเองครับ มันหมายความว่าเงินในธุรกรรมนั้นๆน่ะจะถูกแช่แข็งไว้ ใช้ไม่ได้ จนกว่าจะครบกำหนดเวลา หรือจนกว่าจะมีบล็อกใหม่เกิดขึ้นตามจำนวนที่ตั้งค่าไว้ และไอการล็อกเวลาเนี่ยนะ มันก็ทำได้ สอง แบบด้วยกัน แบบแรกคือนับตามจำนวนบล็อก รออีก ร้อย บล็อกค่อยใช้นะ อะไรแบบนี้ กับอีกแบบคือนับตามเวลาจริง ๆ เลย ซึ่งตัวที่คอยบอกระบบว่าจะนับแบบไหน ก็คือบิตเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในค่า sequence ที่ชื่อว่า tight flag นี่แหละครับ พอเราลองแงะดูโครงสร้างของค่า sequence ตอนที่มันทำงานเป็น time lock นะครับ โอ้โห มันจะเห็นเลยว่าข้างในมันถูกแบ่งเป็นส่วนๆ มีสวิตช์สำหรับเปิดปิดฟีเจอร์นี้เลย มีตัวเลือกว่าจะนับเป็นบล็อกหรือนับเป็นเวลา แล้วก็มีส่วนที่เป็นตัวเลข สิบหก บิต ที่เอาไว้กำหนดเลยว่าจะล็อกนานแค่ไหน ละเอียดมากค่ะ เอาล่ะ มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้กันแล้วครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นได้ทั้งตัวเร่งและตัวเบรก คำถามคือ แล้วมันอยู่ด้วยกันในที่เดียวกันได้ยังไง มันไม่ตีกันเองหรอ ภาพนี้มันโชว์ให้เห็นความย้อนแย้งแบบชัดๆ เลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ย การตั้งค่า sequence ให้มีค่าน้อยลงอ่ะ มันเหมือนตะโกนบอกว่า เฮ้ รีบๆ มาแทนที่ฉันที แต่อีกด้านหนึ่ง ค่าที่น้อยลงเหมือนกัน กลับมีความหมายว่า ช้าก่อน อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันนะอ้าวแล้วตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย และนี่คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดครับ มันเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกัน ถูกต้องแล้วครับ คือในเอกสารเขาเขียนไว้ชัดเลยว่า ทันทีที่เราใช้ field sequence เพื่อสร้าง time lock ธุรกรรมนั้นจะเข้าข่ายเป็น R B F ไปโดยอัตโนมัติเลย ทำไมล่ะ ง่ายๆเลยครับ เพราะเงื่อนไขตัวเลขของ time lock เนี่ย มันดันไปอยู่ในขอบเขตของเงื่อนไข R B F พอดีเป๊ะ พูดง่ายๆ คือการเปิดใช้ time lock มันเท่ากับการเปิดใช้ R B F ไปในตัวนั่นเอง แล้วคำถามต่อมาก็คือ การออกแบบที่มันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนี้ มันสำคัญกับบิตคอยน์ยังไง มาดูกันครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ สรุปง่ายๆเลยนะครับ Field Sequence เนี่ยมันคือตัวอย่างชั้นดีของการออกแบบที่ชาญฉลาดของ Bitcoin เลย คือมีของเก่าอยู่ชิ้นหนึ่ง แทนที่จะสร้างของใหม่ ก็เอาของเก่าเนี่ยแหละมาเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้าไปซะเลย โดยไม่ทำให้ของเก่าพัง และประโยคทองที่ต้องจำให้ขึ้นใจจากเรื่องนี้ก็คือ ธุรกรรมไหนก็ตามที่ติด Time Lock ธุรกรรมนั้นจะสามารถใช้ R B F ได้เสมอ มันมาเป็นแพ็คคู่ครับ พอเห็นการใช้ประโยชน์จาก field เดียวได้แบบสุดคุ้มขนาดนี้แล้ว มันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะคะว่า เอ๊ะ แล้วในโค้ดของ Bitcoin เนี่ย มันยังมีความลับ หรือมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างนะ ที่กำลังรอวันให้มีคนไปค้นพบ แล้วเอามาสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่จะเปลี่ยนโลกในอนาคต